แล้วไปรัดนั่นนะ
ไปสิไปไหน
<laughs> สวัสดีค่ะ
เราสิไปหาหมอวันนี้ว่าเอ้าข่อยบ่ล้างบ่แล้วสิมาที่มันคนล้างว่าซั่นดอก
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาเฮ็ดรูปแบบการใช้หนี้สงฆ์ เดี๋ยวเฝ้ากลับเด้อค่ะเด้อหันมาวัดวัดใกล้บ้านค่ะ
ท่านก็บ่ไปซะเลยตัว
รูปแบบการใช้หนี้สงฆ์ ของวัดใกล้บ้านค่ะ นี่ ไปสิเบิดแล้วต้องไปล้างออก เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องเก็บถ้วยเก็บจานล้างถ้วยล้างจาน รูปแบบในการใช้หนี้สงฆ์ เพราะว่าเราเอาอาหารการกินขึ้นไปเราต้องมาใช้หนี้แบบนี้ เจ้าเอิ้นว่าให้ชวนทุกคนไปวัดใกล้บ้านเด้อค่ะเด้อศาสนาเราสิได้อยู่โดน ที่ว่ายายจิตเฮ็ดจั่งซี้ทุกวันเพราะว่า ยายจิตอยากให้รู้ว่าคนเราหั้นเฮ็ดอิหยังที่ถ่ายรูปไว้ เราจั่งสิรู้ว่าเราเฮ็ดงาน ให้ถ่ายรูปไว้นำเด้อค่ะเด้อ การเป็นตัว ในลักษณะว่า เป็นรูปแบบของคนที่ว่าชาวบ้านเราธรรมดาหรือเป็นข้าราชการพวกที่ว่าระดับปฏิบัติงานค่ะ เพราะว่าโดยมากระดับปฏิบัติงานนี่คนสิบ่เห็นเราทำงาน เพราะว่าหั้นสมมุติว่าผู้ใหญ่ทำงาน เขาสิมีคนถ่ายรูปให้ แล้วเราเป็นผู้ระดับปฏิบัติงานเราสิบ่เคยเห็นเราทำงานจักเทื่อ ถ้าสมมุติว่าเวลาเขาเจ้าพิจารณาเนาะค่ะเนาะความดีความชอบ ให้เราเอาของเรานี่ล่ะไป แล้วก็เราสามารถเฮ็ดช่องของเราได้เด้อค่ะเด้อเฮ็ดช่องนี่หมายความว่า เราเผยแพร่งานของเราเด้อค่ะเป็นรูปธรรม คนเราให้เผยแพร่แบบนี้เป็นรูปธรรมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมี จากการที่เขาเจ้า ว่าให้กันเนาะค่ะเนาะ โดยมากระดับปฏิบัติงานมันสิมีผลงาน แต่ระดับสั่งการนี่เขาสิบ่มีผลงาน แต่ว่าเขาสิได้ มันเป็นความบ่ยุติธรรมภายในประเทศ ให้เราพากันเฮ็ดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าคนเราต้องเฮ็ดงานเฮ็ดงานให้มันสมกับเงินเดือนบ้านเราเอิ้นเนาะค่ะเนาะ ยายจิตก็เลยว่าเราอยู่ในลักษณะปฏิบัติงาน ให้เราเอากล้องมาถ่ายเฮ็ดอิหยังก็อย่า เพราะว่าบางครั้งเนี่ย เราสิบ่รู้ว่าเราทำงานแล้วก็บ่เคยมีผลงานเลย ผลงานไปตกอยู่ที่ว่าบางครั้งเนาะที่แล้วๆมา ผลงานทุกคนสิไปตกอยู่ที่คนบ่เฮ็ดงาน แต่ว่าเป็นคนออกคำสั่ง แต่ว่าให้เราเฮ็ดผลงานของเราไว้นำ ถ้าจั่งซั้นเราสามารถโดนอิหยังได้ง่าย เฮ็ดไว้โลดค่ะเราเฮ็ดอิหยังเราก็เฮ็ดไว้เลย ระดับปฏิบัติงานเราสิรู้จักเองดอกว่าเรามาเรา แต่ว่าการที่เรามาวัดมาวานี่อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ใช้หนี้สงฆ์ เราเอานมห่อหนึ่งเขาก็เอิ้นใช้หนี้สงฆ์ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเฮาไปแล้วเฮาเข้าไปเลยนั่นเฮาบ่เคยเฮ็ดงานวัดงานวาจักเทื่อนั่น ก็พยายามเลี่ยงได้อย่าเฮ็ดเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเฮาบาป บ้านเฮาเอิ้นว่าศีลข้อ 2คือลักทรัพย์เขาเจ้าเอิ้นลักทรัพย์เบิดเด้อค่ะน่ะ คือกันกับเฮาไปร้านขายอาหารนี่ล่ะถ้าเฮากินแล้วเฮาย่างหนี เฮาบ่ใช้หนี้เขาเฮาบ่ซื้อก็แสดงว่าเฮาลัก อยู่ในลักษณะคนละอย่างกันก็คือลักทั้งนั้น นอกจากว่าเฮาทำงานใช้หนี้ อันนี้คือ ธรรมะธรรมะแต่ละมื้อค่ะ สิเฮ็ดธรรมะแต่ละวันแต่ละวันควบคู่กันไปกับคลิป ที่ว่าการพัฒนาคน เสร็จแล้วมื้อนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะอย่าลืมว่าศาสนาเฮา อย่าลืมเด้อค่ะเด้อศาสนาเฮาบ่แม่นวิชาการอย่างเดียวแต่ต้องลงมือทำ มื้อนี้ สงสัยจะหมดแล้วเด้นี่โอ้บ่แม่นเหลือหลายอยู่15เหลืออีก15นาทีต้องไปลบข้อมูล ต้องไปลบข้อมูลหลายอย่าง อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ การพัฒนาคนเริ่มจากตัวเฮา ชาติ ก็คือการศึกษาแต่ว่าศาสนา เฮาอย่าลืมเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างไปพร้อม มื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆ